สวัสดีครับ วันนี้ผมมายกตัวอย่างนะครับ เปิดโหมดเฝ้าระวังขณะจอดนะครับ เช่นจอดไว้ข้างทางหรือที่มืด หรือจอดไว้ในงานนะครับ เราดูยังไงว่าเราเปิดโหมดเฝ้าระวังขณะจอดแล้ว กล้องตัวนี้ก็ผมก็จะสอนไว้อยู่แล้วว่าสามารถเลือกเปิดปิดได้ เช่นเราไปในงานหรือที่แบบแปลกๆ เราต้องกังวลนะครับกับตัวรถเราก็เปิดเสร็จเรียบร้อย ลักษณะหลังเปิดเสร็จนะครับ เห็นไหม ตัวกล้องก็จะมีไฟกระพริบแบบนี้อยู่มุมด้านซ้ายนะครับสำหรับเวอร์ชั่นที่ ห้า นะครับ รุ่นใหม่เลยนะครับ ก็จะแสดงสถานะบันทึกทั้งกล้องหน้าและหลังนะครับ รถกระบะแบบนี้นะครับ จุดเด่นๆเลยคือไฟท้ายนะครับ ยางอะไหล่นะครับจะหาย แล้วก็ Fortuner มิว เอ็กซ์ นะครับ จะโดนไฟท้าย เฮ้ย ไม่ใช่ ยางอะไหล่ จะชอบหายบ่อยนะครับ เราสามารถเปิดโหมดเฝ้าระวังได้เลย สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ กล้องก็จะบันทึกมาหรือเก็บของไว้หลังรถแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ลูกค้าก็จะเห็นเลยว่าใครหยิบจับไปนะครับ แล้วถ้าโจรรู้นะครับ แสดงสถานะแบบนี้ชัดเจนส่วนมากก็จะไม่ยุ่งแล้ว ก็รู้แล้วว่าในตัวรถคันนั้นนะครับ มีกล้องเฝ้าระวังขณะจอดนะครับ คือกล้องรุ่นใหม่นะครับ ก็จะสามารถทำได้ แต่งานติดตั้งก็ต้องให้ช่างเข้าไปติดตั้งให้นะครับ จะไม่ใช่เสียบกับช่องจุดบุหรี่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ หรืองงๆอยู่สามารถสอบถามเข้ามาทางเพจได้เลยนะครับ สวัสดีครับ